มาเลยขึ้นมาบนรถไฟแห่งสี ดูสิพวกเรามีสีสันสดใส มาเลยขึ้นมาบนรถไฟแห่งสี ให้สีสันพาเรา
ข้าวปั้น ข้าวปั้นครับ มัมมัมเลย อ้ำอยู่บ่อ้ำอยู่บ่
สนุกกันนะ
อ้ำอ้ำ
ไหม
โอ้ยจักสิปีนอีหยังคุณน่ะ
ฉันคือรถไฟรูปทรง
ข้าวปั้น
ปูนปูนปูนฉันคือรถไฟรูป
เช้ามากหรอบ่ คุณน่ะ ตกเด้อ
นายวงกลม นายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้า
ข้าวปั้น
หมุนได้รอบตัว
ข้าวปั้นครับ
นายวงกลม นายวง
ข้าวปั้นครับ
คุณหมุนหมุนไปหมุนมา